ขอบคุณครับ
ในวันที่ 8 มิถุนายน 2556 เป็นวันที่ 3 ของงานอโศกรำลึก นักเรียนโรงเรียนบ้านโซงได้มาทัศนศึกษาที่บ้านราชธานีอโศก โดยชาวชุมชนคนวัด ญาติธรรมที่รู้จักพามาค่ะ
ค่ายที่เข้าก็คือโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม แบบบูรณาการค่ะ มีจุดประสงค์ก็คืออยากให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง วิถีชีวิตการดำเนินของชาวชุมชนอโศกค่ะ มันแตกต่างจากทางโลกแบบไหน แต่เมื่อมาแล้วเด็กประทับใจมากค่ะหนึ่งรู้จักคำว่าพอเพียงสองเขารู้จัก การกินที่พอเพียงดูแลชีวิตเขานะคะ ในจุดนี้ว่ากินอย่างนี้ทำให้ร่างเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย กินอย่างนี้ทำให้เกิดโทษ เขาจะได้เรียนรู้ในจุดนี้ แล้วก็ รู้จักทำงานช่วยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
น้องๆ โรงเรียนบ้านโซงได้มาศึกษาวัฒนธรรมของชาวอโศก และน้องๆ ยังสนใจเรื่องวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ของชุมชนราชธานีอโศก ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวไร้สารพิษ หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างวิธีล้างภาชนะแบบ3แวบเพื่อประหยัดน้ำนั่นเองค่ะ
ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในทางที่ดีนะครับ อย่างเช่นล้างจานนี้ก็ นำไปปฏิบัติได้
ได้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และก็ได้ สูตร การทำเคอรี่พัฟครับ
สนใจมาเรียนที่นี่ไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ก็รอคิดดูก่อนค่ะ
ได้สูตรการทำข้าวต้มมัด แล้วก็การทำน้ำยาล้างจาน และ การดูแลรักษาความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ให้ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดียิ่งขึ้นครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ทำให้หนูมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ
ก็ปลูกผักสวนครัวกินเองค่ะ จะได้ปลอดสารพิษแล้วก็ไม่เปลืองด้วยค่ะ
ถึงแม้น้องๆจะมาศึกษาเพียงครึ่งวัน แต่ประสบการณ์ที่น้องๆได้นั้นก็คุ้มค่ากับการมาในครั้งนี้ค่ะ
เยาวชนเนี่ยคนสร้างชาติรุ่นนี้นะครับเราต้องปลูกฝังในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราเนี่ยก็เห็นว่าความสำคัญเรื่องนี้นะครับที่ต้องมอบให้เขาไป นะครับปลูกฝังเขาไว้ในหัวใจเลยนะครับว่า สิ่งเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในลักษณะที่กลุ่มชาวอโศกปฏิบัตินี่เป็นอย่างนี้เขาลองนำไปปรับใช้ดูว่าที่บ้านเขาปรับใช้ได้ยังไง จากครั้งที่เรียนที่มหาลัยอุบลที่เราจัดให้แบบง่ายๆสำหรับเด็กนะครับและมาดูลักษณะพื้นที่ใหญ่อย่างนี้ด้วยนะครับเราก็คิดว่าเขาจะมีแรงจูงใจในตัวเขาครับ
ได้มาเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่เราไม่เคยจะรู้ไม่เคยเห็นครับ